อ่าก็เจอกันอีกครั้งนะฮะวันนี้ผมจะมาทำ ตัวอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนเดินบน กระดานให้ดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะฮะข้อนี้ก็ง่ายๆนะครับ โจทย์ที่ผมได้มาได้มาจาก เพจฟิสิกส์มัธยมปลายนะฮะคุณตอน แกถามมา อ่ะลองดูครับ โจทย์เขาบอกว่าชายคนหนึ่งนะฮะมวลหกสิบกิโลกรัมยืนอยู่บนกระดานมวลสี่สิบกิโลกรัมซึ่งกระดานตัวนี้เป็นไงฮะมีล้อนะฮะ ความหมายมีล้อคืออะไรครับก็คืออ่าถือว่าไม่มีแรงเสียดทานระหว่างกระดานกับพื้นนะฮะ กระดานวางอยู่บนพื้นราบผิวเกลี้ยงนะฮะมีทิศตั้งฉากกับ กำแพงนะฮะ เดิมชายคนนี้อยู่ห่างจากกำแพงยี่สิบเมตรนะฮะก็ระยะนี้เท่ากับอะไรครับ ระยะนี้เท่ากับยี่สิบเมตร ถ้าเขาเดินไปบนกระดานเข้าหากำแพงได้สิบเมตรในขณะนั้นเขาอยู่ห่างจากกำแพงเท่าใดนะฮะ ข้อนี้ใช้หลักการของ กฎการอนุรักษ์โมเมนตัมแล้วก็ center of mass นะฮะ เท่าที่ผมเคยทำมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามวิธีนะฮะก็คือใช้ center of mass ใช้ relative motion นะฮะแล้วก็ วิธีลัดนะฮะในที่นี้ผมจะแสดงวิธีลัดแบบ สั้นๆให้ดูนะฮะสำหรับวิธีอื่นๆก็ สามารถเข้าไป ดูได้นะฮะใน YouTube นะฮะผมทำไว้หลายตัวนะวิธีที่สามก็คืออย่างเช่นตัวนี้นะฮะเป็นวิธีลัด วิธีที่ ตัวนี้นะฮะเป็นวิธีที่สองใช้วิธี relative motion ร่วมกับ conservation of linear momentum นะฮะวิธีที่หนึ่งตัวนี้นะฮะก็คือใช้ center of mass หรือแนวคิดจุดศูนย์กลางมวลในการคำนวณลองเข้าไปดูได้นะฮะสำหรับวิธีลัดก็คือผมจะ derive ไว้ใน คลิปนี้นะฮะลองเข้าไปดูว่ามีที่มาที่ ไปยังไงนะฮะอ่ะลองดูครับวิธีการก็คืออะไรครับสมการมันคืออะไรครับวิธีลัดก็คืออะไรฮะ มวลของอะไรฮะมวลของคนคูณด้วย L L คืออะไรฮะ L ก็คือระยะ ที่คนเดินได้บนอะไรฮะบนรถถูกต้องไหมฮะระยะที่คนเดินได้บนรถบวกด้วยอะไรครับบวกด้วยมวลของคนบวกอะไรฮะบวกมวลของ รถคูณด้วยอะไรฮะคูณด้วยระยะที่อะไรฮะรถเคลื่อนที่ได้เมื่อเทียบกับอะไรครับเมื่อเทียบกับโลกมีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับศูนย์อันนี้ก็คืออะไรฮะ สมการของวิธีลัดก็แทนค่าครับ มวลของคนกำหนด เท่าไหร่ฮะ โจทย์กำหนดเป็นหกสิบ กิโลกรัมระยะที่คนเดินได้บนรถเป็นไงฮะ ระยะที่คนเดินได้บนรถก็คือเขาบอกว่าเดินเข้าหากำแพงก็คือเดินไปทางด้านซ้ายได้ระยะทางเท่ากับสิบเมตรถูกต้องไหมฮะเราก็วิธีการกำหนดก็คือเราก็ต้องกำหนดเครื่องหมายเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าโมเมนตัมเป็นปริมาณเวกเตอร์เราให้อะไรครับถ้าเคลื่อนที่ขึ้นเป็นบวกเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาเป็นบวกเพราะนั้นเป็นไงฮะคนเคลื่อนที่ไปทางด้านซ้ายเข้าหากำแพงได้ระยะทางสิบเมตรเมื่ออะไรฮะเมื่อเทียบกับรถเพราะฉะนั้นตัวนี้จะต้องเป็นสิบเพราะอะไรฮะสิบเพราะว่าอ่าลบสิบเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเดินไปทางด้านซ้ายโอเคนะฮะบวกด้วยอะไรครับบวกด้วยมวลของคนก็คือหกสิบบวกมวลของรถคืออะไรฮะมวลของรถก็คือสี่สิบ คูณด้วยระยะที่อะไรฮะรถ เคลื่อนที่ได้เมื่อเทียบกับพื้นโลกก็แทนเป็นอะไรฮะตัวแปรที่ไม่ทราบค่ามีค่าเท่ากับศูนย์ก็ จับ ย้ายข้างสมการก็ได้เป็นอะไรฮะระยะทางที่อะไรฮะระยะทางที่รถเคลื่อนที่ได้เมื่อเทียบกับโลกก็มีค่าเท่ากับอะไรฮะ หกสิบคูณลบสิบก็ได้ลบหกร้อยย้ายมาทางด้านขวาก็เป็นบวกก็เป็นหกร้อยหารด้วยอะไรฮะหกสิบบวกสี่สิบย้ายลงไปหารก็เป็นอะไรฮะหารด้วยหนึ่งร้อยก็มีค่าเท่ากับอะไรครับมีค่าเท่ากับหกเมตรความหมายคืออะไรฮะความหมายคือถ้าคนเดินไปทางด้านซ้ายสิบเมตรรถจะอะไรฮะเคลื่อนที่ไปทางด้านขวาได้ระยะเท่ากับหกเมตรถูกต้องไหมฮะ งั้นเป็นไงฮะถ้าเราวาดรูปคนก็คืออะไรฮะคนสมมติว่าคนก็จะเคลื่อนที่มาได้ระยะทางเท่ากับเท่าไหร่ครับ จากตำแหน่งนี้มาได้ระยะทางเท่ากับอะไรฮะสิบเมตรในขณะที่อะไรฮะจากตำแหน่งสิบเมตรตัวนี้เป็นไงฮะรถก็จะเคลื่อนที่กลับไปที่ระยะเท่ากับเท่าไหร่ครับที่ระยะเท่ากับอะไรฮะหกเมตรนั่นเอง เพราะนั้นเป็นไงฮะระยะทางที่อะไรครับ คนกับอะไรฮะ คนกับกำแพงก็จะห่างกันเท่ากับอะไรครับสิบบวกหกก็คือสิบหกเมตรนั่นเองคำตอบก็คืออะไรฮะ ระยะอะไรฮะระยะห่าง คนกับอะไรครับกำแพง ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรฮะสิบหกเมตรตอบโอเคนะคลิปนี้ก็จบแค่นี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ